ร้านไหนที่ว่าเด็ดร้านไหนที่ว่าอร่อย เราตี้ปุ้ยจะพาไปชิม ตี้ปุ้ยจะพาไปลอง รับรองว่าต้องเด็ด รับรองว่าต้องเด็ดตี้ปุ้ยแฟมิลี
สวัสดี่ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ช่องตี้ปุ้ยแฟมิลี่นะครับ วันนี้ก็ จะมาตาม ข้าวมันไก่นะครับ ที่ติดไว้ EP ที่แล้วนะครับ ก็รอบนี้เราจะมากินข้าวมันไก่เราจะมาเช้าหน่อย เพราะว่าตอนนี้ข้าวมันไก่น่าจะ เหลือเยอะนะครับ
ยังมีอยู่ค่ะ
เพราะ ยังช่วงเช้าอยู่เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าจะเป็นยังไงข้าวมันไก่วันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านโอเคครับไปครับ นี่นะครับที่นั่ง ติดถนนนะครับ คนจะมาเรื่อยๆนะครับเช้าๆจะยุ่งหน่อยนะครับ เช้าๆนี่ไก่หมดเป็น10แล้วนะครับ ร้าน ลูกค้าจะเยอะนะครับ เช้า นะครับ
มาละได้ยังมาละ นี่อ่ะ มาละ แป๊บนึง ออเดอร์นั้นน่ะเลข1980 191980
ก็
มีพี่เขาโทรมาสั่งแต่ผสมห่อหนึ่งแล้วก็ธรรมดา
นี่ครับ ก็จะมี สับไม่หยุดนะครับ นี่นะครับ นั่งรอคิวอยู่ โอเค แล้วนะครับผมข้าวมันไก่ นะครับ อันนี้เป็น ข้าวมันไก่เขาเรียกข้าวมันไก่ตอนป่ะเนอะ
ใช่ข้าวมันไก่ตอน
ข้าวมันไก่ตอน อันนี้นะครับเป็นแบบ ไก่ธรรมดานะครับ อันนี้พิเศษนะครับเต็มจานนะครับ ส่วนตัวนี้เราจะมีน้ำซุปให้ น้ำซุปนี่สูตร หอมมากอร่อยเนี่ยน้ำซุปฟัก นะครับเป็นฟักเป็นอะไรให้ นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น ข้าวมันไก่ทอดรวมเป็นต้มกับทอดอันนี้ก็ต้องรีบมาไก่ทอดจะหมดเร็ว นะครับอันนี้ก็ ดู
น้ำจิ้มนี่สูตรเด็ดเลยค่ะ
นี่น้ำจิ้มลองตักดูนะครับ
น้ำจิ้มสูตรเด็ดทางร้านเลยค่ะน้ำจิ้มอร่อยมาก
นี่นะ น้ำจิ้ม
แล้วก็มีขิง
อันนี้ขิงซอยนะครับมีพริกมีพริก
ขิงซอย พริกค่ะ
ขิงซอยให้ น้ำจิ้มนี่บอกเลยว่าสูตรเด็ดนะครับอร่อยมากๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคอร่อยแน่นอน โอเคครับก็เดี๋ยวไงเราไปชิมกันโอเค นะ ร้านจิ้มก่อน จิ้มเยิ้มๆ นี่นะครับน้ำจิ้ม จิ้มเสร็จตามด้วยนี่ ขิงครับ ขิงซอย โอเค ชิมดูกันครับ โอเคครับ ชิมดู มาอีกครั้งอร่อยเหมือนเดิม มาครับ อีกคำหนึ่ง น้ำจิ้มฉ่ำๆ ไก่แน่นๆ น้ำซุปร้อนๆ ยังต้มยำ เด็ดมาก คำหนึ่ง
ข้าวเป็นไง
เรื่อยๆข้าว ดู
ข้าวร้านนี้จะเป็นแบบ
ข้าวหอมสวยนะครับ ไม่มันมาก กำลังดีนะครับ ไก่นี่จะเป็นไก่เหมือนไก่ตอนไก่เหนียวเนาะแต่ว่าไม่ได้เหนียวมาก คือกำลังเคี้ยวเลยไม่เละนะครับ ข้าวหุงพอดีครับไม่แฉะไม่ร่วนนะครับกำลังดีเลยน้ำจิ้มนี่สูตรเด็ด แนะนำน้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มเนี่ย นะครับ น้ำจิ้มเนี่ยอร่อยมาก นะ เนี่ย ท้ายมาลองเลย นี่ครับเต็มเต็มคำเดี๋ยวทิ้งหน่อย เนี่ย เต็มเต็มคำ น้ำจิ้มของเต้าเจี้ยว น้ำซุปนี่หอมเครื่องเทศนะพริกไทย หอมมาก โอเคครับไปกินข้าว
อันนี้ไก่ทอดนะคะ ใส่น้ำจิ้มไปหน่อย เยอะมาก อันนี้เป็นพิเศษ จานนี้พิเศษนะคะ พิเศษรวม ไก่สองอย่าง อันนี้ธรรมดาค่ะ พิเศษก็จะอยู่ที่ราคา60 บาท ธรรมดา50 บาทค่ะ นี่ค่ะไก่ทอด ไก่กรอบ
อร่อย
กรอบนอกนุ่มในค่ะ เยอะมาก ไก่ต้มจ้ะ
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อย
มาทีไรก็อร่อยครับต้องมาเร็วๆนะร้านนี้
รับประกันความอร่อยเลยค่ะ ตามมาชิมกันนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้
อร่อยนะแถวศรีนครินทร์ก็คือ เอานะ อร่อยเราเดือนเนาะ คนอื่นว่าไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีก็มาชิมกันดูว่าอร่อยไม่อร่อย
ชิมน้ำซุปค่ะ
อันนี้น้ำซุปกระดูกไก่นะครับ โอเคครับมากินข้าวกัน
เข้มข้น
โอเคครับ
หอมพริกไทยค่ะ
นี่ครับอร่อยอยู่ไม่อยู่ เนี่ย ไม่ใช่น้ำซุปเขาให้ฟักมา อร่อยหอม พริกไทยหอมมากน้ำซุป มันไม่ต้องพริก น้ำซุปจะเข้มข้นนะครับเข้มข้นมาก โล่งคอกิน หนัง นี่ ถ้าคนชอบกินหนังนะ หนังเด้งมาก อันเนี้ย ถ้าใครชอบนะ มาได้เลย สั่งเอาหนังเรือก็ได้นะ เลือกได้ หนังกรอบหนังเด้ง กระดูกนี่ก็เป็นกระดูกติดเนื้อนะไม่ใช่กระดูกล้วนก็เป็นไก่นี่แหละที่เราสับแล้วก็เอาไปตุ๋นต่อ หอมอร่อยครับใครที่ชอบแกะก็ได้มาเลย ครับก็วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาได้ ทานข้าวมันไก่นะครับ ที่เราคุยกันไว้เนาะเมื่อคลิป EP ที่แล้วนะครับ ก็ EP นี้เราก็มาเรียบร้อยแล้ว ก็ที่เหลือนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคืออิ่มมากได้เยอะมากแน่นจุกเลยจานเดียวไม่เคยต่อจานที่สองนะครับ มาร้านเนี้ย กินแค่จานเดียวพออิ่มครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ร้านก็ตั้งอยู่นะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะครับ อยู่คนละฝั่งกันตรงข้ามเลยจาก เปาโลนะครับ นี่เปาโลอยู่ตรงฝั่งตรงโน้นนะครับ อันนี้ก็มาจากสามแยกการไฟฟ้านะครับ มุ่งหน้ามาจะไปบางกะปินะครับ โอเค เลยสะพานลอยแรกมานะครับ อยู่ซ้ายมือเลยนะครับ โอเคครับก่อนขึ้นสะพานข้ามนะครับ ข้าม ก็คือจะไปบางกะปินะครับ แล้วก็เลี้ยวมาจากสามแยกนะครับก็เรียกว่าสามแยกการไฟฟ้าสมุทรปราการนะครับเลี้ยวเข้ามาตัดเข้ามาศรีนครินทร์นะครับ ก็จะมาอยู่ เลยสะพานลอยมานะครับ สะพานลอยแรกตรงข้ามเปาโลเลย ก็ร้านก็อยู่ซ้ายมือนะครับ ติดกับร้านเปลี่ยนยางรถล้อรถยนต์ นะครับ หน้า ก็มีเซเว่นอยู่เข้ามาได้เลยติดถนนนะครับ อร่อยมากครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าเนาะ EP นี้อย่าลืมกดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากคลิปดีๆที่เราทำไว้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ยังไงอย่าลืมนะครับ ย้ำอีกทีขอกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วย โอเคครับ วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP นี้ก็ไปก่อนนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ